สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับข่าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับมาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำวันที่ 27 กันยายน พศ 2566 นะครับพี่น้องกับบรรยากาศเช้าแบบเละตุ้มเป๊ะครับพ่อ <laughs> มาตั้งไสแล้วพ่อ มา เต้ <laughs> มาซื้อมาขายเนี่ย แต่มาซื้อมาขายเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาสำรวจเลยครับผมบ่เสียเวลาครับกับบรรยากาศแบบเละตุ้มเป๊ะครับพี่น้อง <laughs> ข่าวกับบุญบังไฟครับมื้อนี้ป้าสนามครับพี่น้อง โอ้โหทกขากับบ่ขึ้น เอาหาผู้น้อยเปรียบเทียบราคาผู้น้อยพี่น้องเบิ่งสวัสดีครับ ได้บักตัวครับมื้อนี้ สองตัวนี่เด้ เหลือสองตัวเอาสายผูสายขุนครับนุ่มน้อยครับ อ๋อเปิ่นกำลังต่อรองราคากัน <laughs> นาทีหมื่นกว่าบาทนะครับตัวนี้ ว่าขอ5,000ก็น่าจะ 15,000
ตัวไหนเราซื้ออ่ะ บ่ขายดิ700บ่ขายดิ
700บ่ <laughs> ขายห้องเท่าไหร่ครับตัวนี้
5,200
5,200
เออเอา5,000น่ะ
5,000ซื่อๆอ่ะ
ตัวนั้นนี่ขายเป็น15,000
อ๋อ15,000ครับ เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
เพิ่นให้4,700
เพิ่นให้4,700 14,700ตัวใหญ่เท่าไหร่นี่
ตัวไม่เท่า3
23 23,000ครับ ตัวน้อย15,000ครับผม มาตลอดอยู่ดีเนาะ อ่ะฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม มี
098
098
62
เท่าไหร่ก่อน
62
62
77
77
143
143ของห้อยครับ
ห้อยอุ้มครับ
ห้อยอุ้มเนาะอุ้ม101ครับพี่น้อง
เอากูเห็นลุงพันธุ์อยู่ใช่ว่าไง
อ่ะ <laughs> พี่น้องเละตุ่มเปะเลยครับพี่น้อง โอ้ยจะไปทางไหนล่ะครับ ปานเอาบุญบังไฟล่ะครับพี่น้องมั้งเนี่ย งัวก็เลยบ่ได้เข้าเต็มพื้นที่นะครับเพราะว่า มันเละครับพี่น้องฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนครับพายุเข้า 3-4 มื้อ <coughs> สาวหน่อยจังหวัดละพ่อนี่ ห้องไป20,000ถ้วนเตโอ้สูงยาวเข้าดีครับพี่น้อง อันนี้คือราคาล้อนะครับพี่น้อง20,000สูงประมาณ135บวกบวก งวดมันตาบ้านไหนล่ะวะ
บ้านน้องแก้นปทุมราช
อ๋อปทุมราชนนแค้นเนาะได้บ้างโตนี่
มาหลายตัวอยู่
ขายบ่ละเต
ขายไปแล้ว
เหลือตัวเดียว <laughs> ขายหมดแล้วเหลือตัวเดียว โอ้ฝนตกเละครับนะพ่อเนาะ20,000 บาทครับพี่น้องนี่วัวสาว ต่อได้นะพ่อเนาะมีเบอร์ป่ะพ่อ
นี่
เบอร์ได้พ่อ
081
081
6976
6976
บ่
อันไหนก็พอ
เดี๋ยวจำว่าได้ปะไหน
จำบ่ได้ปานใด <laughs> ก็กำลังคิดอยู่
081
081
796
796
1746
1746ของพ่อหยังพ่อ
ก็บัว
หาพ่อบัวบ่
บัว
พ่อบัว
น้องแค้น
หนองแค้นปทุมรัฐครับพี่น้อง 20,000 บาทครับวัวสาว
บ่เอากำไรก็บ่เอาน้ำดอกเอาแตะถึงคืนนั่นล่ะ
อ่ะขอบคุณพ่อ ผมติยามไปทางไหนเนาะครับพี่น้องทางนี้เละ
นั่นดอกบ่ได้ก็บ่ได้บ่ได้ยาก
พื้นก็เละนะครับพี่น้องเดินยาก <laughs> ย่างยากครับ เดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆ โอ้นี่พี่น้อง <laughs> แต่ฝนตกมากอะมันก็จะลำบากประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวไปหางัวราคาถูกๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อครับ อ่ะออกมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> วิทย์มองน้ำมาแล้วครับเดี๋ยว หาของถือพี่น้องสำหรับผู้ใดงบบ่หลายครับ พ่อเนกสวัสดีครับผมพ่อเนกรักภักดีฟาร์ม มื้อนี้ได้บ้างตัวพ่อ
ตัวละ15,500ท่านบอก
วัวงัวสาวเนี่ยนะ
ครับเนี่ย
ตัวละ15,500
ครับแมนเบิร์ดครับเนี่ยสี่ตัวนี่
ตัวผู้กับแม่นเต
ครับตัวผู้กับแมนครับ
15,000เต
ครับ
15,500
ครับ15,500
15,500โอ้สูง130พุ่นนะครับตัวนี้ สูงประมาณ130นะครับ
มันเสียงน้ำบ่งามหน่อยครับ
3ตัวเลยนะพ่อเนาะ
สี่ตัวครับสี่ตัวกับพ่อผู้แมน
4 ตัวเลย 4ตัวนี้ครับ3วัวสาว3ตัว ตัวผู้ 1ตัว
เออ ครับ
ตัวละ
15,500
15,500 บาท อ่ะพี่น้องนี่สวยๆเลยครับ15,000 15,000 15,500ราคาเดียวกันหมดเลย
ครับผม
ถ้ายก4ตัวได้ลดหลายนะพ่อเนาะ
ครับผมเอาที่ตัวตัวละ5,000ขายได้ครับ
<laughs> ตัวละ5,000ก็ขายได้เนาะตัวละ 15,000 ครับพี่น้องนี่
ตัวละ 15,000ขายได้ ครับ
โอ้งัวแม่สาวนะครับนี่
ครับแม่สาว
ตัวละ 15,000 ยก4ตัว
ตัวงามครับ ครับ
ต่อรองได้ส่งได้นะครับเนาะ
ครับผม
ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
เอา 086
086
8555
8555
328
328พ่อเด็กรักภักดีฟาร์ม
ครับครับเราดีฟังครับ
ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับคือเละครับที่พ่อมื้อนี้
เละครับเละเละ
<laughs> เละ เละตุ้มเปเลย
ไปยางก็ได้เลยครับ
ยางบ่ได้เลยครับพี่น้องเอา พ่อหนวดพอดี พ่อหนวดสวัสดีครับ
อ้าววันนี้พี่น้องเป็ด
สวัสดีครับผม
ว่าท่านตายหรอกก็ยังหนวดนั่งอยู่
<laughs> บ่ทันตาย
ว่าล่ะคือคักว่า
ดิ
เที่ยงที่นี่นี่แดง
สาวน้อยดิ
นี่ก็ติดโบสพร้อม้
โอ สาวน้อยบามัน
ก็ไล่ละ11นึงไหม
ตัวจะบาทก็
อันเอาผู้นี่ 11,000
11,000 11,000 บาท
เที่ยงดีครับ สีดีโบสติดโบสติด
เอาพี่น้อง งัวสาวน้อยครับ2ตัวเลย
นี่ตัวนึงละ
เดี๋ยวเด้อ
ตัวนี้
มันยากยากครับทกขายากยาก
ยาก
<laughs> พี่น้อง
ยากจะซาก็ได้เราบ่ต้องเฝ้าหรอก
มันทกขายากนะครับพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่น้องนี่
มันดีเราฝนตก ญาติถ้าบ่ตกเที่ยงนี้
อ๋อมันถึกฝน
มันหนาวมันเลยยกก็ยกไปซื้อได้ล่ะมันตกหางมัน
เนาะ นี่พี่น้อง
ตัวนี้หมด
สาวน้อย2ตัว
อ้อมเลยล่ะ
อย่างอ้อมยากยากกว่า <laughs> มันตกขายาก
ยางมา ตัวหนึ่งโบดตัวหนึ่งบ่โบด
ตัวหนึ่งโบด
ราคาชีวิต
ยกคู่ตัวละ 11,000 บาทนะพ่อเนาะ
เที่ยงดี
ว่าถ้ามีเงิน 20,000 นี่พี่น้องได้ 2ตัว
มีน้ำมีหนองมีไว้ไทยหน่อยนี่ล่ะ ท่านใหญ่จะซื้อดิ
บ่ตั้งใหญ่เนาะ
เออกันใหญ่มากใหญ่ดอกว่า
พี่น้อง เอาไปขุนเอาครับพี่น้องเอาไปขุนเอา
นี่แม่นึงล่ะ ตัวนี้เอาชิด
ตัวนี้นะพ่อ
ตัวนี้เอาชิด3,900
13,900 บาท
เขามาอ่านเนื้อให้ตา12ว่ามันอ่านเนื้อว่าไรดอกพอแต่ดอกเอาไปเลี้ยง
โอ้ยไปอ่านเนื้อมันอย่างเนาะงัวแม่เนาะ
เออ
งัวสาว
ยาวดี
พี่น้องตัวนี้
ติดคอพร้อมติดโบดพร้อม
13,900 บาทครับพี่น้องนี่
ยาวอาดลาดปันเสียกเบาหรอกคันคนไม่ห้อยบ่พอบ่น้ำเขาเจ้าไปซื้อดิ
<laughs> ว่าวอาลาด อาลาดปันเสือกว่าว
ปันเสียกเบาว่าคนว่าพอก็เลย
ปันเสือกว่าวเตะ
คือมวนดีแต่ก็เลยบ่น้ำสินี่ล่ะตัวนี้
<laughs> ตัวนี้แม่นติพ่อ
โอ้ย
โอ้ตัวนี้ขึ้นนะ
ถ้าอยู่น้ำแม่ก็ให้15,000เดี๋ยวนี้พอจะเอา14,000นึงไหม
ตัวนี้นะ 14,000
เออ
โอ
บ้านนี้ขายแม่แล้วถือแต่ตัวในห้อยถือตัวว่าแม่นแต่พี่น้องถือตัวนะ
้ เต้ <laughs> นายว่าก็ถึกตัวติว่า โอ้เป็นอาหารดีนะครับพี่น้อง
ตัวละหนังอาญะตัวละ
หนังหนาดี
นี่แหละว่ามันสิเลี้ยงง่ายเบิ่งเนี่ยเบิ่งหนัง
15,000 บาทครับพี่น้อง
ตอนนี้บ่มีหรอกละ
อ้าวฟังไม่ผิดนะครับ
ตาโมก็สมต้อง
15,000นะพ่อเนาะ
เออ
โอ
บามันเก่าเฮาตัวนี้ตาพ่อตาแม่เฮาหมดตัว
้ นี่ ตะปูตะปู
นี่เขาว่าบามัน ตาพ่อตาแม่บ่แม่น
15,000 บาท
พัฒนาขึ้นไม่ไปอีกเรื่อยๆนี่ล่ะตัวนี้
แม่นห้อยพัฒนาเนาะ เอามีอีกทีพ่อ
ตัวนี้บ่หลายนี่ 18 18 700นี่
ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ 18 18,700 บาท
หัวหลวนธรรมชาติล่ะ หัวหลวนธรรมชาติ
โอ้ 18,700 บาทครับพี่น้องนี่
เขาขาดขาย25,000โลด
เต้ โอ้ราคาพอซื้อพอต่อนะพ่อเนาะ
ว่าไงล่ะยกโอ้โหดี 28,700
หมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ 18,000
2 โอ้ย18,700 โอ้ยปากอยากได้หลายเนาะจิตใจอยากได้หลายเนาะอยากซื้อหน้าคนเป็นทงขายว่าตัวเดียว
<laughs> 28,000 อยากได้หลาย <laughs>
ก็เล่นซื้อที่พี่น้องเนี่ย โอ้ย
18,700 บาทครับพี่น้องมีแตะของถือครับมื้อนี้เอา
เอ อ บังดูของดีล่ะตอนนี้มันมีหรอก
ลำตัว ตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ
น้มที่เต้าว่าที่โตละ
ครับผม
เขาเจ้าว่าอยากมันแปดเต้าผลปะนะ
<laughs> นม
ขันสองเต้าจังว่ามักพะนะ
โอ้กันซี่กันแปดเต่าว่าไปยัง
เออแปดเต้าว่าไปยัง
พี่น้อง 18,000 สองตัวนี้ตัวละ 11,000 บาท
8,700 ตรงเงินพันไม่ล่ะเบิ่งโบดพร้อมดิเนื้อหนังซุ่มดี
ติดโบ๊ทด้วยนะครับ
บ่ได้แม่นง้อไทยหน่อยเฮาดิ
ครับ 11,000 บาท
นี่ล่ะง้อไทยกลางเขาเอิ้นพ่อแม่ว่า
ตอนนั้น 15,000เนาะ
ตัวนั้น
หมื่นเท่าไหร่ก็
14,000
โอ้ 14,000 ติ
เออ
โอ้ราคาพอซื้อพอต่อ
บ่หลงคาดอกพอท่องไว้ปันเพ่ง
<laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องได้ป่ะ
หลงกับบ่ไม่ได้นะล่ะคนเนาะบ่ผิดบ่ไม่ได้098
ครับผม 098
950
950
5094
5094
ท่องไว้คักคักโทรศัพท์ยันลึก
<laughs> ปหนวดอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง
เข้ามาก็หลงหน้าหลงหลังแล้วล่ะ
ขอบคุณหลายๆพ่อจะชมมาพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะเอาพี่น้องเอ้ยโทรมาเด้อไกลๆอย่าไปไกลหลายว่าหน่อยก็ไม่หน่อย
<laughs> ครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจมาเรื่อยๆครับมาไต่ห่มตำสาตะเกาง่วงงามหลายครับวันนี้ง่วงงามกับบ่ค่อยเข่านะครับเพราะว่า มันพายุเข่าครับพี่น้องเพิ่นเลยบ่กล้างัวเข้ามา โอ้นี่แม่มาหาซื้องัวบ่นี่ หาซื้องัวติแม่ ซื้อได้ไปอ่ะ เอาซื้อตัวนั้นเตะจักบาทละแม่นั่น เศร้ากว่าอ๋อ งัวสาวหรืองัวทองแม่ งัวสาวโอ้ซื้อไปเลี้ยงติแม่ มาจากบ้านไหนล่ะครับ <laughs> สวัสดีครับ กันทรวิชัยอ๋อนี่ครับพี่น้อง มาสื่อเอามื้อนี้ <laughs> เละครับพี่น้อง เละเละอ๋อสวัสดีครับของประสิทธิ์ฟาร์ม
สวัสดีครับผม ครับผม
ของน้องพัดนี่เนาะ
ครับ
พัดมื้อนี้ได้มาโต
ได้มาสองตัวครับผม
ได้มา2ตัวปลามื้อนี้ใหญ่กว่าหมู่ล่ะมื้อนี้
ว่าหน่อยสองตัว
ครับ งัวหน่อย2ตัว <laughs> ได้งัวหน่อย2ตัวพี่น้องเอาห้อยพัด อันนี้สถานะเป็นจังไดครับนี่ท้องบ่
ใกล้คลอดแล้วครับผม
ใกล้ทอดแล้วพี่น้องนี่นมลงแล้ว
นมลงแล้วครับ ครับทอง KF31 ครับ
ของ KF31 ว่ามัน8เดือนกว่าเด้
ครับผม8 เดือนกว่า
KF31 ใส่ยักษ์ครับตัวนี้ โอ้ สูง 150สูง150เป็นแม่ลูกท้องที่ไหนครับนี่
150ได้ครับ ท้องสามนี่นะครับ
ท้อง3เนาะ
ครับผม
กับ KF31 8เดือนกว่ารอกินน้องได้เลย
31 ครับผม
หนาๆตันๆเลยครับพี่น้องตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่
69,000 บาทครับตัวนี้ครับ
69,000 บาทครับพี่น้อง <laughs> พร้อมส่งฟรีอีสานพร้อม
พร้อมส่งฟรีอีสาน เนี่ย
ตัวใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องสำเร็จงัว2ตัวนะครับ
ครับ
อีกบ่กี่มื้อพี่น้องได้งัว2ตัว 69,000อีกบ่ถึงเดือน
ครับ ก็ถึงเดือนครับ ครับ
เดี๋ยวฟังนี่ก่อน พี่น้อง หนาใหญ่เลยนะครับพี่น้องกล้ามเนื้อใหญ่ นี่สูงประมาณ150นะครับท้อง8เดือนกว่าแล้ว 69,000 บาท
ครับผม
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ท้อง7 เดือนครับ
เด็กงัวหน่อยมา2ตัวอีเดียวแต่บักใหญ่ๆเลย <laughs> โอ้มีแต่บักใหญ่ๆครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องกับผู้ใดเนี่ย
31ด้วยกันครับผม
KF31 ว่าเป็นงัวผูเนาะ คำว่าประกันท้องว่าเป็นหมันหมดแล้วเนี่ย <laughs> มันใหญ่แห้งครับพี่น้องกล้ามเนื้อแต่ว่านี่คือประกันท้องตรวจท้องนะครับพี่น้อง
แม่นครับ ตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ สูง
150บวกครับ
150 บวกด้วยครับพี่น้องตัวนี้
บวก 155ได้ครับ
ใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้ <laughs> ตัวนั้น150ตัวนี้ก็150บวกบวกหนอกต่างหลังตรงแข้งขาใหญ่ ท้องกับ KF
31
6831ได้7เดือนเลยตัวนี้
ครับผมว่าข้อเดียวกันครับผม
คอกเดียวกันว้า
ยกคู่ได้ครับผม
ยกคูราคาพิเศษเลย
ครับผมตัวนี้เปิดไว้72,000 บาท
72,000 บาทเกินมา
ครับ
3,000 ครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ว่าตัวนี้ได้สีตัวนั้นได้โบสครับพี่น้องเอา
ต่อรองได้ครับผม
พี่น้อง ตัวนี้7เดือนตัวนั้น8เดือนกว่า
ครับ
69,000ตัวนี้
73,000
73,000 บาท ใหญ่จนล้นเฟรมครับพี่น้อง
72,000ครับ
72,000เนาะ
แม่นครับ
ต่อได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทย
ครับ
นี่ครับอยู่ขอกมีหลายโตเลยนะครับพี่น้องของ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับเร็วๆนี้ครับผม
ขอประสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวเจอกับทางเร็วๆนี้นะครับพี่น้อง บ่ถึงจังหวะจักเทียครับ หนาๆใหญ่ครับผู้ใดต้องการมองหางัวเฟรมใหญ่ๆงามๆราคาจับต้องได้ที่สำคัญส่งฟรีพร้อม
แม่นครับผม
ต่อได้นะครับพี่น้องนี่72,000 บาทครับ
ครับ
ท้อง7เดือน ส่วนตัวนี้ท้องใกล้สิออกแล้ว 69,000สายยักษ์ครับพี่น้องงัวหน่อย2ตัว
แม่น
<laughs> ยกคู่ราคาพิเศษเลยครับพี่น้องนี่
แม่นครับผม
มีราคาหลังไมค์ฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
092ครับ
092 434
434 5192ครับผม
5192เนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับโชคๆมันสวัสดีครับ
ครับ
นี่พี่น้องบรรยากาศ ซื้อขายวันนี้อาจจะเบาบางจักหน้อยนะครับเพราะฝนตกแห้ง แต่ว่าก็มีนายฮ้อยมาซื้อขายกันสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับของพ่อป่ะครับนี่ พ่อสวัสดีครับมาแต่ไสน้อครับนี่
มาตาเพิ่มมาปีครับ
วาปีปทุมแม่ลูกตี
แม่ลูก
โอ้หดตองยอเลยเนาะเจอฝน <laughs> มันหนาวครับ ครบนี่จะบาทครับผม
ผมในห้องไว้33,000ครับ
33,000 บาทเอาแม่ลูกครับพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมีย สวยๆมันนี่ถือฝนจักหน่อยนะครับพี่น้องมันหดมันหนาว
รับประกันได้
แต่ว่าบ่ดังนะครับพี่น้อง นี่ 33,000 บาทได้มากตัวพอบ่นี่
ได้มาคู่หนึ่งครับได้มาตัดแม่ลูก
ได้มาครบนี่เนาะพี่น้องแม่สูงประมาณ140ครับ แม่สูงประมาณ140ลูกสาวประมาณ 2-3 เดือน 33,000 บาทครับพี่น้องนี่ ต่อรองเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมต่อรองหน่อยครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
065
065
743
743
6650
6650ของห้อยยังครับ
ผมมันตีครับ
พ่อมนตรีเนาะพ่อมนตรีว่าปีครับพี่น้อง
ปี
ครับผมไหนพ่อ สองตัวไหน นี่ติสาวหน่อยติ ตัวนี้กับตัวนี้บ่ อ่ะแม่สาวตัวแดงแดงบดบดครับพี่น้องเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับแม่สาวตัวนี้
นี่ห้อง19,000ครับ
19,000 บาทครับพี่น้องโอ้ยผู้ใดมีเงินพอซื้อเก็บไปเลยครับพี่น้อง19,000 19,000 บาทครับแม่แดง แม่แดงประมาณสูงมา130บวกๆครับสวยๆเลยครับพี่น้อง19,000นะครับ โบดเลยนะครับพี่น้อง นี่ สวยนะครับตัวนี้แดงดีพอดีฝนตก ตัวนี้แหละครับตัวนี้เหรอ
อีนั่นห้อง14,000ครับ
14,000 บาทครับแม่เท่า14,000โลดธรรมชาติบาทตัวนี้ อ่ะ14,000 บาทครับพี่น้อง สวยครับพี่น้องเนื้อหนังดี ตัวแดง 19,000 ตัวนี้ 14,000 บาทครับมื้อนี้งัวน้อยหลายครับพี่น้องมื้อนี้งบบ่หลายนี่เป็นตาซื้อเก็บแห้งครับ ได้มา2ตัวดิครับ ฝากเบอร์เอามาตัวมานี่
เอามาสอง
เอามา2
ขายฝนตกค่ำก่อนนี่
<laughs> ฝนมันตกเนาะ <laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องครับ
082
082
841
841
2565
2565ของพ่อยังแบบ
ขวัญ
พ่ออ่านเนาะ บ้านใดบ่ บ้านใด
อยู่ว่าปีครับ
บ่อ่านว่าปีเนาะครับผมเชิญชมประมาณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พาพี่น้องชมไปเลย แม่ค้าคืองามแต่ แม่ค้ามาจากบ้านไหนครับเนี่ย
มาแต่บ้านทองหลางจ้ะ
บ้านโคกสีทองหลางวาปีปทุมเนาะ
ไม่ขายแถวพระยืนค่ะ
พระยืน
ทองหลางพระยืน
พระยืนนี่อยู่ขอนแก่นบ่โอ้แม่ค้าคืองามแต่
แมนจ้ะ
ตัวใดดังตัวใด
ดังหลายโตจ้ะ
ดังหลายตัวเตมาทุกมื้อบ่นี่
แมน บ่ค่ะหนูเฮาก็ลองมาอาทิตย์แรก
นี่อาทิตย์แรกเลยเตขายได้หลายไป
บ่จ้ะยังบ่ทันได้ขายอยู่
เต้ โอ้ยสิซื้อตัวใดเนาะบัดนี้คือบ่ทันฝันเนาะบัดนี้ เอาผู้ใดสนใจก็ติดต่อเบอร์แม่ค้าได้เนาะมีเบอร์บ่
มีจ้า
เบอร์ใด
0 0 97
097
จ้ะ 24
24
จ้ะ 29
29
482 จ้า
482ผู้ใดอยากได้เบอร์ตัวใดเลขใดหาบ่ได้นะครับ โทรสอบถามเพิ่นได้นะครับ นี่แม่ค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นแต่ว่ากะ โทรถามได้เนาะเพื่อมาพ้อกันจังซี่เนาะเอามาส่งได้ครับพี่น้องสารคาม
จ้า จ้า <chuckles>
ครับโชคๆกันหมานครับผมสวัสดีครับพี่น้องนี่ซื้อวางใดก็
จ้า เบียร์ค่ะ
น้องเบียร์น้องเบียร์แม่ค้าเบียร์นะครับพี่น้องจากพระยืนขอนแก่นครับสวยๆครับผมมันหมานครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ
อ่ะพี่น้อง ยางยากจักหน่อยเด้อครับมื้อนี้ <laughs> แม่ค้าว่ายางยากแห้งๆมานะ <laughs> ไปยากยากครับมื้อนี้ ผมว่ามันคักก็บุญบั้งไฟแล้วครับมื้อนี้ ทกขาก็บ่ได้ครับ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งงัว ตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ห้องเท่าไหร่ครับนี่
ห้อง67ครับ
มันท้องบ่
ห้อง
โอ้แม่แดงครับพี่น้องแดงโบดครับสวยๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ท้องครับผู้ใดครับ
ห้อง KF
ของ KF
มันเป็นลูกฟอร์ตินอน
ลูกฟาตินอนเต้
ครับ
โอ้เอกสารไปหลอดมีบ่
ครบครับ
ลูกฟาตินอนท้องกับ KF จักเดือนแล้วครับ
3 เดือนสิเข้า3 เดือน
เป็นท้องแรกบ่
แม่น
เอาเป็นแม่สาวท้องแรกครับลูกฟาตินอนท้อง KF31 สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับนี่ ประมาณ150ครับเป็นแม่สาวท้องแรกฟิล์มใหญ่ๆ ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่
67ครับ
67,000 บาทครับพี่น้องนี่ อ่ะแม่สาวครับแม่สาวท้องแรกครับ ลูกฟาตินอน ท้อง KF31 3 เดือนกว่า อ่ะบาติยางอ่อมโตกับยางยากยากครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเอานะครับพี่น้องนี่67,000 บาทครับ งัวมาแต่ไสครับนี่
โกสุมครับ
โกสุมพิสัยบ้านไหนอ่ะ
บ้านแพง
บ้านแพงสาวน้อยบ้านสาวน้อยตัวนี้
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มาตัวเดียว
เหนื่อยมากครับพวกนี้ ผมว่าผู
สาวน้อยจักบาทอันนี้
14,000ครับ
14,000ครับพี่น้องโอ้มื้อนี้สาวน้อยเขาหลายนะครับพี่น้องมีแต่สาวน้อยทั้งนั้นเลย สำหรับคนงบบ่หลายเนาะ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
065ครับ
065
613
613
5701
5701ของห้อยได้ครับ
ห้อยวิทย์ครับ
ห้อยวิทย์จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง โกสุมพิสัยมหาสารคามครับขอบคุณครับโชคๆมานะครับสวัสดีครับ พาพี่น้อง <laughs> มาเลาะมาเรื่อยๆครับ ส่วนนี้ก็จะ หลายคนก็อยู่ใต้คุมใต้อาคารล่ะครับพี่น้องมันเละมันฝนก็ตอนนี้ก็ฝนก็ยังรินอยู่นะครับ <laughs> ทายยากยากพ่อ <laughs> เออมันจืดครับมาแต่ไสแล้วพ่อ
ซื้อของเนี่ยแหละครับซื้องัวนี่ละ
เออเด็กโตไป
ได้อยู่ครับ3-4 ตัว
ถามซื้อไปเลี้ยงบ่พ่อ
ไปเฮ็ดเนี่ยได้
โอ้เอาพ่อรับซื้อบ่พ่อ เอาผู้ใดต้องการขายงัวผูบ่พ่อ
งัวแม่ได้งัวแม่อ้วน
โอ้หางัวแม่อ้วนงัวหมันเออพ่อเอางัวไปเข้าเชือดครับพี่น้อง ยางยากครับพี่น้องนี่บรรยากาศเละตุ้มเป๊ะ โอ้ สงสัยคลิปนี้ก็จะได้ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องเพราะว่า งัวก็เริ่มไหว้แล้วครับงัวก็เริ่มไหว้แล้วแล้วก็ บรรยากาศก็ ซาๆเบิ่งแล้ว <laughs> เบิดแล้วคนก็เลย ว่าคนบ่ค่อยมาครับพี่น้อง ฝนตกแห้ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานด้วยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ